คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปในส่วนของบทที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่จะมา บอกวิธีการครับส่งข้อมูลนะครับจากตัวลูกนะครับ ไปยังตัวแม่บ้างนะครับ คือการทดลองที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ จะเป็นการส่งข้อมูลจากตัวแม่ไปยังตัวลูกนะครับนะครับ ดีที่สุดก็คือ การทดลองที่ เก้า นะครับ ก็คือส่งจากตัวแม่แล้วก็ตัวลูกก็ส่งข้อมูลกลับมาเป็นแบบนี้เป็นแบบปิงปองอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่งไปแล้วก็ส่งกลับนะครับ แต่ยังไม่มีการทดลองไหนเลยนะครับ ที่ทำการส่งข้อมูลจากตัวลูกเพียวๆไปยังตัวแม่ นะครับสำหรับการทดลองนี้นะครับ ผมก็จะมา บอกวิธีการครับ ส่งข้อมูลนะครับจากตัวลูกไปยังตัวแม่อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวแม่เนี่ยจะทำหน้าที่รับข้อมูลเพียงอย่างเดียวนะครับ ผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือผมจะให้ตัวลูกนะครับเป็น คนส่งข้อมูลไปยังตัวแม่โดยใช้ characteristic ที่สอง นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม เบื้องต้นนะครับ ผมขอเริ่มโปรแกรม จากการทดลองครั้งที่ เก้า นะครับ ทั้งตัวแม่และตัวลูกเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า B L E Notify Test สาม นะครับนะครับ อันนี้ฝั่งตัวแม่นะครับ ฝั่งตัวลูกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือฝั่งตัวลูกเนี่ยเราจะไม่ไปแก้ไขอะไรนะครับ คือการส่งค่าติดลบมาที่ตัวแม่นะครับ แล้วแต่ตัวแม่เนี่ยเราอ่ะจะหยุดการส่งข้อมูลจากตัวแม่ไปยังตัวลูกนะครับ เพื่อที่จะให้การสื่อสารเนี่ยจะเป็นแบบทางเดียวโดยที่ส่งข้อมูลจากตัวลูกเนี่ยมายังตัวแม่ครับ หน้าที่ของเรานะครับก็คือทำการปิดการเส้นทางการสื่อสารจากตัวแม่ไปยังตัวลูกเท่านั้นเองครับ คือฝั่งตัวแม่ตรงนี้ฝั่ง notify ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ลบ ในส่วนของ ฟังก์ชัน notify change ออกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวแม่ตอนนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับในการรับข้อมูลเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลในการส่งนะครับ ผมก็จะลบออกนะครับ ตรงนี้นะครับ if device connected นี่ลบออกเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ไปทำการสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าฟังก์ชัน characteristic callback นะครับ สร้างในส่วนของบนหัวของ setup ฟังก์ชัน setup ตรงนี้นะครับ จริงๆ สร้างตรงไหนก็ได้นะครับ ล่าง define ตรงนี้นะครับ แต่ผมเลือกตรงนี้นะครับ บนหัว setup ตรงนี้นะครับ ตัวฟังก์ชันผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ callback คืออะไรครับผมลืมอธิบายนะครับ callback ก็คือการทำงาน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวชีตให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อธิบายเรื่อง callback แป๊บหนึ่งนะครับ callback ก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาที่เราส่งข้อมูลไปเนี่ย เราจะส่งข้อมูลเป็นแบบปิงปองถูกไหมครับ ตัวแม่ส่งไปยังตัวลูกนะครับ แล้วตัวลูกนะครับ ส่งข้อมูลกลับมาที่ตัวแม่แบบนี้นะครับ ลักษณะการส่งข้อมูลแบบนี้ครับ ลักษณะที่ตัวลูกขาที่ตัวลูกส่งมายังตัวแม่ตัวนี้เราจะเรียกว่าการ callback ครับ คือตัวแม่ callback กลับมาครับ คือเรียกกลับนะครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่า callback นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการสร้างฟังก์ชัน callback นะครับ ก็คือเหมือนส่งกล่องเปล่าไปนะครับ เพื่อไป trig ให้ตัวลูกส่งข้อมูลกลับคืนมานะครับผม เพราะว่าปิงมันเหมือนปิงปองนะครับ การส่งข้อมูลไปเปล่าๆเนี่ยเหมือนส่งไปให้ครบ loop ของมันนะครับ แล้วก็ให้ตัวลูกนะครับทำการใส่ข้อมูลในลูกปิงปองโยนกลับมาให้ตัวแม่นะครับ โดยที่ตัวแม่ไม่ได้ส่งข้อมูลอะไรไปนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ เป็นแบบนี้ครับ เหมือนส่งลูกปิงปองเปล่าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะพอสร้างฟังก์ชัน callback เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนมาในส่วนของ start ก่อน start service ของตัว descriptor นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ใส่การเรียกฟังก์ชัน callback เข้าไปนะครับ เมื่อกี้เราสร้างถูกไหม ตอนนี้เราเรียกคำสั่งนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการลอกไปนะครับ เอามาไว้ในก่อน service start ตรงนี้นะครับ ด้วยคำสั่งนี้ครับ ก็คือการเรียกฟังก์ชัน callback ที่เราทำการสร้างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ โอเค ผมน่าจะถูกแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราเพิ่มเข้าไปนะครับ แค่นี้เองครับนะครับ ก็จะเป็นการ disable ข้อมูลที่ใช้ส่งนะครับ ไปยังตัวลูกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วแต่ก็ให้ตัวแม่นะครับ รอรับข้อมูลฝั่งตัวลูกอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำการเซฟเป็น B L E Client Test นะครับ เป็นตัวที่ ห้า ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ ไว้ในลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปพัฒนาต่อได้นะครับ ก็คืออผมน่าจะเซฟผิดนะครับ เป็น client test ห้า ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เซฟเหมือนได้เหมือนกันนะครับไฟล์ save as นะครับตัวนี้ notify test ห้า นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ client จริง ๆ แล้วเนี่ย client ก็คือไฟล์ของ test สาม นั่นแหละนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟผิดนะครับผมนะครับ ก็เซฟเป็น ห้า ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็เอา สอง ไฟล์นี้เลยละกันนะครับ โยนไว้ในคลาวด์นะครับ ท่านก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ครับ อันนี้ฝั่งแม่นะครับ เราทำการแก้ไขนะครับนะครับ โดยทำการเพิ่มนะครับ คลาสตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเรียกคำสั่งนะครับก่อน Service คือบรรทัดนี้นะครับผม แล้วในส่วนของฟังก์ชัน loop นะครับ ก็ลบส่วนของ if device connected ออกไปเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับนะครับ จุดที่เราเข้าไปยุ่งจากโค้ดเดิมของเรานะครับ ตัว notify test สาม ก็มีอยู่ สาม จุดเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวลูกนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตนะครับทำการ อ่า เปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เห็นนะครับว่า อ่าตัวนี้นะครับผมเปิดไฟหน่อยนะ โอเค ตามนี้นะครับ นี่ตัวลูกนะครับ อันนี้ตัวแม่ครับ ผมถอด ตัวลูกออกก่อนนะครับ ซึ่งมีโค้ดเดิมอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะครับ ไม่ได้ไปอัปโหลดอะไร แต่ต้องเอาตัวลูกออกก่อน แล้วผมจะอัปโหลดโค้ดเข้าตัวแม่ตัวนี้นะครับผม โอเค นี่ตัวแม่นะครับ ผมอัปโหลดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง Serial Monitor กันนะครับ ว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ หลักการง่ายๆก็คือ disable การส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งเหมือนกล่องเปล่าไปครับนะครับ แล้วก็ให้ตัวลูกนะครับ ใส่ข้อมูลนะโยนกลับมาให้ตัวแม่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิด Serial Monitor รอเลยนะครับ แล้วก็ตัวลูกด้วย ตัวลูกเนี่ยผมขอเอาหน้าจอตรงเนี้ยบังตัวโค้ดไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ เป็น B L E Client Test สาม กับ Test ห้า เนี่ยคือไฟล์เดียวกันนะครับผม โอเค ทำการเสียบที่ตัวลูกนะครับ อ่า ตอนนี้เห็นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวลูกก็ทำการส่งข้อมูลนะครับ มาที่ตัวแม่นะครับ รับอย่างเดียวครับ แต่ตัวแม่ไม่ได้ส่งข้อมูลอะไรไปที่ตัวลูกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งข้อมูลก็จะเหมือนตัวแม่ส่งปิงปองลูกปิงปองเปล่าไปนะครับ แล้วก็ตัวลูกก็ทำการใส่ข้อมูลโยนกลับมาให้ตัวแม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการสื่อสาร แบบทิศทางเดียวโดยที่ ใช้ตัว ลูกส่งมาให้ตัวแม่นะครับ อันนี้นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการส่งข้อมูลจากตัวลูกมายังตัวแม่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาโค้ดตรงนี้นะครับ ไปพัฒนาต่อได้นะครับ โดยโค้ดของผมนะครับ ก็จะชื่อว่า B L E Notify Test ห้า นะครับ แล้วก็ B L E Client Test ห้า นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ